ผู้ชายที่ขาดภาวะผู้นำไม่ควรนำมาเป็นสามี ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนที่มาจากครอบครัวที่แตกแยกจะขาดภาวะผู้นำเสมอไป อย่างไรก็ตามแนวโน้มที่บางคนอาจมีปัญหาด้านภาวะผู้นำ อาจจะอธิบายได้จากปัจจัยทางจิตใจและพัฒนาการดังนี้ หนึ่ง การขาดแบบอย่างของผู้นำในครอบครัว เด็กผู้ชายจำนวนมากเรียนรู้เรื่องความมั่นใจ ความรับผิดชอบ และการตัดสินใจจากพ่อหรือผู้ใหญ่เพศชายในบ้าน เมื่อพ่อหายไป โดยเฉพาะหายไปแบบถูกพ่อทอดทิ้ง เด็กอาจจะไม่ได้เห็นแบบอย่างที่ดีจากพ่อ ทำให้เด็กโตขึ้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องบุคลิกภาพตามมา หรือบางคนเนี่ยอาจจะผันตัวเองไปเป็นตุ๊ดไปเป็นกระเทยก็มี สอง ความรู้สึกด้อยค่าและขาดความมั่นใจในตนเอง การถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็กมักสร้างบาดแผลทางอารมณ์ emotional wound ลึกๆเด็กอาจตีความว่าเราไม่ดีพอให้ใครรักหรืออยู่ด้วย เมื่อโตขึ้นความรู้สึกนี้อาจกลายเป็นความไม่มั่นใจในตนเอง ซึ่งขัดกับภาวะผู้นำที่ต้องอาศัยความเชื่อมั่นและการกล้าตัดสินใจ สาม การหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ บางคนที่ถูกทอดทิ้งอาจกลัวการผูกมัดและความรับผิดชอบ เพราะเชื่อว่าความสัมพันธ์มักจบลงด้วยความเจ็บปวด ผู้นำที่ดีต้องกล้ารับผิดชอบต่อคนอื่น ถ้าเขากลัวความผูกพัน ก็อาจหลีกเลี่ยงการเป็นผู้นำของใคร สี่ การควบคุมอารมณ์และความไว้วางใจ การเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคงทางอารมณ์ อาจทำให้เขาขาดทักษะในการจัดการอารมณ์ หรือไม่ไว้ใจผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ขัดขวางการเป็นผู้นำ เพราะผู้นำต้องสื่อสารมีความอดทนและเข้าใจผู้อื่นได้ดี แต่หลายคนกลับกลายเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง อย่าลืมว่าอีกหลายคนที่มาจากครอบครัวที่แย่ คนที่มาจากครอบครัวที่ไม่ดี ครอบครัวที่แตกสลาย กลับเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง เพราะว่าเขาใช้ความเจ็บปวดที่ได้รับเป็นแรงผลักดัน เขาจะเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง มีความแข็งแกร่งในจิตใจ มีความเห็นอกเห็นใจ และเข้าใจผู้อื่นมากกว่าคนทั่วไป ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติที่แท้จริงของเพชรแท้ที่เกิดมาจากการเผาไหม้และการหลอมละลาย การขัดเกลา เด็กชายที่ขาดความรัก จากครอบครัว อาจจะเติบโตมาเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบก็ได้ พื้นฐานทางอารมณ์ที่ต่างกัน ความคิดต่างกัน การพัฒนาเป็นผู้นำจะยากขึ้น ถ้าคนคนนั้นไม่เรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เกิดจากความดี ความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตา การเยียวยา การอบรมสั่งสอน ก็อาจจะทำให้คนคนนั้นมีภาวะความเป็นผู้นำได้ ผู้ชายสามารถพัฒนาตัวเองให้มีภาวะความเป็นผู้นำได้ แต่ต้องอยู่ที่รากลึกของนิสัย และความสัมพันธ์ นั่นก็คือสันดาน หนึ่ง วิธีที่เขาปฏิบัติกับครอบครัว มักสะท้อนวิธีที่เขาจะปฏิบัติกับคุณ ถ้าเขาให้ความเคารพพ่อแม่ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะให้ความเคารพคุณด้วย ถ้าเขาไม่เคารพพ่อแม่ เขาก็จะไม่เคารพพ่อแม่ของคุณ มีโอกาสสูงเมื่อเวลาผ่านไปเขาจะปฏิบัติกับคุณ และ พ่อแม่ของคุณแบบเดียวกันกับที่เขาปฏิบัติกับพ่อแม่ตัวเอง สอง ความสัมพันธ์ในครอบครัวคือรากฐานของอารมณ์และทัศนคติ คนที่ไม่เคยเยียวยาความบาดเจ็บจากครอบครัวอาจมีปมและความขมขื่น ที่แสดงออกในชีวิตคู่ เช่น การควบคุม อารมณ์รุนแรงหรือไม่ไว้ใจใครง่ายๆ หากเขาไม่รู้จักการจัดการอารมณ์หรือยอมรับการบำบัด ความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็นสนามอารมณ์ลบอย่างต่อเนื่อง เขาอาจไม่รู้จักการประนีประนอมหรือความรับผิดชอบร่วม ครอบครัวคือบทเรียนแรกของการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น ถ้าเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวได้อย่างสันติ โอกาสที่จะปรับตัวในชีวิตคู่ก็จะน้อยลงมาก การแต่งงานต้องอาศัยทีมเวิร์กไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว ปัญหาครอบครัวอาจกลายเป็นภาระทางอารมณ์ของทั้งคู่ บางคนที่มีภาระเรื่องครอบครัว มีภาระเรื่องหนี้สิน มีภาระต่างๆเนี่ย ก็เหมือนเป็นเดอะแบก ก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความขัดแย้งกันมากขึ้น ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหาเรื่องหนี้สิน สิ่งเหล่านี้จะเป็นเงาตามตัวที่สร้างความตึงเครียดในความสำคัญ ความสัมพันธ์ ปัญหาของครอบครัวเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีภาระ มีหนี้สิน หรือต้องเลี้ยงดูลูกที่เกิดจากภรรยาเก่า สิ่งเหล่านี้จะสร้างความตึงเครียดในอนาคต ความสัมพันธ์ของคุณและคู่ครองเนี่ย มันจะอยู่กันแบบไม่มีความสุข และอาจจะจบลงด้วยการเลิกลา ถ้าเขาไม่จัดการกับอดีตของตัวเอง เขาอาจนำความเจ็บปวดนั้นมาใส่ในชีวิตคู่ ทุกคนมีอดีต แต่คนที่พร้อมสร้างครอบครัว คือคนที่รู้เท่าทัน บาดแผลในใจของตัวเอง และไม่เอามันมาทำร้ายคนอื่น ถ้าเขาแค่ขอโทษพ่อแม่ หรือแก้ปัญหาแบบถูกต้อง ถ้าเขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง แค่เขาขอโทษพ่อแม่ และพัฒนาวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ถ้าพ่อแม่ชอบก่อปัญหาสร้างหนี้สร้างสิน หรือไปมีเรื่องกับชาวบ้าน ถ้าเขาใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ก็คือคนคนนั้นน่ะมีวุฒิภาวะ เหมาะที่จะมาเป็นสามี ถ้าคนคนนั้นตระหนักในปัญหาและพยายามปรับปรุงตัวจริงๆ เช่น เข้าบำบัด พูดคุยอย่างเปิดเผย หรือแสดงความเคารพต่อครอบครัวแม้จะมีความขัดแย้ง นั่นก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ผู้ชายที่ทะเลาะกับครอบครัวและตัดขาดครอบครัว มักจะดูเหมือนเป็นคนใจกล้า เข้มแข็ง ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายอีก แต่ในความจริงอีกด้านหนึ่งเขายังมีบาดแผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาและอาจจะส่งผลต่อชีวิตคู่ในอนาคต เพราะเขาจะรู้สึกไม่ไว้วางใจคู่ชีวิต เพราะเขาได้รับบาดแผลมาจากครอบครัวที่แย่ แม่บางคนเนี่ยก็เหมือนปีศาจ แม่บางคนก็เลี้ยงลูกโดยทำร้ายร่างกายทุบตีแบบไม่มีเหตุผล เลี้ยงลูกแบบตบไปสอนไป หรือใช้ลูกเป็นที่ระบายอารมณ์และทำร้ายร่างกายลูกทุกวัน บาดแผลนี้ยังไม่ทันเยียวยา เพราะฉะนั้นน่ะคนคนนั้นน่ะจึงมีความหวาดระแวง ถ้าจะมีคู่ชีวิตในอนาคต เพราะคนที่มีความสัมพันธ์กับแม่ที่ไม่ดีเนี่ย มักจะไม่ค่อยให้เกียรติคู่ครองของตัวเองเท่าไหร่ บางคนอาจจะผันตัวเองไปเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เพราะความเกลียดที่มีต่อผู้หญิง แม้แต่คดีแปลกๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ถ้าไปดูเบื้องหลังอ่ะ คนกลุ่มเนี้ยที่เป็นฆาตกรหรือเป็นคนที่ก่อเหตุรุนแรงเนี่ย ก็มักจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแม่ของตัวเอง พวกนักข่มขืน พวกฆาตกร หรือคนที่ทำร้ายทุบตีเมียตัวเองเนี่ย มักจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแม่ บุคคลผู้ผู้เนี้ยที่มีปัญหากับครอบครัวและทะเลาะตัดขาดเนี่ย ถ้าเขาเนี่ยสามารถตกผลึกทางความคิดเข้าบำบัด พูดคุยเปิดใจอย่างเปิดเผย และพยายามแก้ปัญหาความขัดแย้งในใจเนี่ย เขาก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ หนึ่ง เขาอาจยังไม่เข้าใจการจัดการความขัดแย้งทางอารมณ์ คนที่เลือกตัดขาดแทนที่จะสื่อสาร มักจะไม่รู้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ไม่รู้วิธีการรับมือความขัดแย้งทางอารมณ์ ในการใช้ชีวิตคู่เนี่ย เมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย คนที่เลือกที่จะหนีปัญหาเนี่ย มักจะใช้วิธีการเลิกลาตัดขาดตัดจบ โดยจะตัดคุณออกจากชีวิต เหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยยุ่งเหยิงทางอารมณ์ การตัดขาดสะท้อนปมอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา การทะเลาะและตัดขาดจากครอบครัวเป็นการสะท้อนวิธีการแก้ปัญหาแบบไม่ถูกต้อง เมื่อเขาทำแบบนี้กับพ่อแม่ตัวเอง จึงมีโอกาสสูงมากที่เขาจะทอดทิ้งและตัดขาดตัดจบจากคุณ บาดแผลสะสมในใจที่เกิดจากครอบครัว ความถูก ไม่ได้รับความยุติธรรม การไม่ได้รับความยอมรับ ความคับแค้นใจ ความรู้สึกด้อยค่า หากเขาไม่ได้รับการรักษาบาดแผลนี้อย่างลึกซึ้งเนี่ย มันจะมีผลต่อความสัมพันธ์ของเขาและเพศตรงข้ามในอนาคต สิ่งที่เขาจะแสดงออกกับคนรอบข้าง ก็มาจากแรงขับในอดีต ทั้งความรุนแรง อารมณ์เย็นชา ความไม่ใส่ใจใยดี ขาดความไว้วางใจ มีความรู้สึกชอบควบคุมหรือหวาดระแวงคนรัก สาม การที่ตัดขาดจากครอบครัวโดยง่ายมักสะท้อนถึง คนคนนี้ไม่ต้องการรักษาความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด เพราะเขามองว่าความสัมพันธ์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่แน่นอนไม่ถาวร จึงเลือกที่จะเลิกลาหรือตัดขาดกันง่ายๆ ความสัมพันธ์ทุกแบบต้องผ่านช่วงที่มีปัญหา แต่ถ้าเขามีแนวโน้มว่าพอมีปัญหาก็หายหัว พอมีปัญหาก็ตัด เขาอาจจะไม่มีทักษะในการประคองความสัมพันธ์ในระยะยาว ซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นในการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตคู่ คนคนนั้นเนี่ยเขาอาจขาดรากของความผูกพัน ครอบครัวคือรากฐานของความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ถ้าเขาตัดขาดครอบครัวโดยไม่เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เขาอาจจะไม่รู้จักความรักที่ให้อภัยได้ และความรักของเขาอาจมีเงื่อนไขเสมอเช่น เธอต้องเข้าใจฉันตลอด ถ้าเธอไม่ทำตามที่ฉันต้องการ ฉันจะไม่อยู่ด้วยแล้ว เมื่อเขาไม่มีครอบครัวเป็นที่พึ่ง หรือเป็นฐาน มันอาจทำให้เขาพึ่งพาคุณมากจนเกินไป ทั้งทางด้านการเงินและทางด้านการเป็นที่ระบายอารมณ์ แทนที่คุณเนี่ยจะได้สามีก็เหมือนคุณได้ลูกมาคนหนึ่ง แทนที่ความสัมพันธ์จะเป็นการเจริญเติบโตของทั้งสองฝ่าย อาจกลายเป็นว่าคุณต้องเป็นเดอะแบก ในการแบกภาระ แบกความรู้สึกทั้งทางด้านจิตใจและชีวิตประจำวัน เพราะเขาจะทำตัวเป็น loser ไม่ได้เป็นผู้นำ เขาอาจจะมีมุมมองแบบเหยื่ออยู่ในใจ คนที่ตัดขาดครอบครัวมักเชื่อว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกทำร้ายเสมอ และเมื่อมีปัญหากับคุณเขาอาจใช้รูปแบบเดิมเช่น เธอก็เหมือนแม่ฉัน ไม่มีใครเข้าใจฉัน แทนที่จะมองปัญหาและแก้ไขอย่างเป็นผู้ใหญ่และแก้ปัญหาร่วมกัน แต่เขากลับจะโทษคนอื่น แต่มีข้อยกเว้นเล็กน้อย ถ้าเขาตัดขาดตัวเองจากครอบครัวที่ใช้ความรุนแรง และคนคนนั้นเนี่ยถูกแม่ทำร้ายร่างกายจริงๆ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองอย่างมีเหตุผล เพราะฉะนั้นบุคคลผู้นี้อาจจะไม่ใช่ loser แต่เขาเป็น leadership เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำและมีความเข้าอกเข้าใจคนที่โดนทำร้ายร่างกายหรือคนที่ถูกกดขี่ทางอารมณ์ คนที่มาจากครอบครัวที่มีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายลูกตัวเองชอบตีหรือกดขี่ทางอารมณ์ มักจะเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจในคนอื่นดี ถ้าไม่ผันตัวเองเป็นนักประชาคมสงเคราะห์ ก็อาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง นี่เป็นการป้องกันตัวเอง อย่างมีเหตุผล หรือเข้าใจบาดแผลของตัวเองและยอมรับอดีต โดยไม่เกลียดใคร แต่คนที่เกลียดทุกคนเนี่ยก็คือว่าไม่สามารถปกป้องตัวเองอย่างมีเหตุผล ไม่สามารถรักษาบาดแผลในใจตัวเองได้ เขาไม่สามารถเป็นคู่ชีวิตที่ดีได้ เพราะเขาไม่สามารถปกป้องตัวเองอย่างมีเหตุผล และมีเหตุผลมากพอในการใช้ชีวิต จึงมักจะระบายอารมณ์กับคู่ครองของตัวเองโดยการทำร้ายร่างกายและกดขี่ทางอารมณ์ สรุปง่ายๆ ผู้ชายที่ตัดขาดจากครอบครัวของตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเขาเลว แต่อาจจะมีบาดแผลในใจบางอย่างที่เขาควรได้รับการเยียวยา ผู้ชายที่เขาเลือกที่จะตัดขาดจากครอบครัวของตัวเองเนี่ย เขาอาจจะมีบาดแผลในใจบางอย่าง เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็น loser ไม่ใช่คนที่ เป็นคนไม่ดี คุณต้องแน่ใจว่าเขาเนี่ยรู้เท่าทันบาดแผลตัวเอง และจะไม่เอาบาดแผลในอดีตมาทำร้ายชีวิตคู่ของคุณค่ะ